คำถามครับ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ กอไก่ 2 ขอไข่ 10 คอควาย 11 งองู2บวก4คูณ10ยกกำลังลบ16 จอจาน error หรือว่าจะเป็นถูกทุกข้อกันแน่นะ เอาตามตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็คงตอบ 2 อยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าคุณโยนโจทย์ข้อนี้ให้คอมพิวเตอร์ตอบอะมันจะสามารถตอบได้ทุกข้อเลย ยกเว้นข้อถูกทุกข้อ มันเป็นเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่รู้ว่าเลขหนึ่งที่เราหมายถึงเนี่ยมันคืออะไร มันว่าด้วยเรื่องของชนิดของตัวแปรนั่นเองครับ แน่นอนครับการเรียนภาษาโปรแกรมเมอร์เนี่ยยังไงก็ต้องจำอยู่แล้วว่าตัวแปรแต่ละอันคืออะไรทำอะไรได้ แต่ถ้าผมอธิบายตอนเนี้ย ก็คงไม่มีใครเข้าใจหรอกครับ ผมจึงหยุดการอธิบายไว้ตรงนี้ก่อน แล้วข้ามไปที่ การกำหนดตัวแปรก่อนแล้วกันนะครับ แน่นอนครับ เราต้องสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก่อน ผมจะตั้งชื่อว่า Variable แล้วกันนะครับ แล้วก็ .py นี่มาแล้วครับ การกำหนดตัวแปรง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่า ผมจะเขียนว่า x เท่ากับ 10 หมายความว่าเราเอาเลข 10 เข้าไปใน x แล้ว โดยวิธีการแสดงผลต่างๆใน Python เนี่ย เราใช้ print ครับ ดูซิว่า output จะเป็นอะไร อ่ะผมลืมกด save อ่ะผมกด save ละ แล้วก็ เห็นไหมครับ 10 แล้ว อันนี้คือการกำหนดตัวแปรง่ายๆ สมมุติว่าผมจะกำหนดว่า x เท่ากับ1บวก1อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน โดยจากที่ตอนแรกเนี่ย x เรามีค่าเท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ แต่พอมาถึงบรรทัดที่2นะครับ เรากำหนดใหม่กลายเป็น x เท่ากับ1บวก1นั่นก็คือ 2 นั่นเองครับ ถึงจะเป็นตัวแปรตัวเดียวกันเนี่ย แต่ก็สามารถเปลี่ยนค่าได้เสมอเลยครับ หรือว่าเราจะให้ x เป็นข้อความก็ได้นะครับ สำหรับข้อความใน Python นะครับ เราต้องมีเครื่องหมายฟันหนูล้อมรอบมันด้วย อ่ะ สมมุติผมจะ ให้ x คำว่า สวัสดี อ่ะ คราวนี้ x ของเราก็จะเป็นคำว่าสวัสดี อ่ะ ผมกด save เห็นไหมครับ อันนี้คือ x เรา ตัวแปรเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากๆในการทำอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ การกำหนดตัวแปรเนี่ยจะเอาค่าที่อยู่ข้างขวา มาอยู่ที่ข้างซ้าย สมมุติว่าผมเอาเป็น x บวก1เท่ากับ 2 อย่างนี้เป็นสมการนะครับ อ่ะ ผมลองกด save ดู เห็นไหมครับ error เลย เพราะว่า ข้างซ้ายเนี่ยควรมีแค่ชื่อตัวแปรอย่างเดียวเท่านั้นครับ มาด้วยเรื่องของการกำหนดชื่อตัวแปรกันบ้างครับ กฎข้อแรกครับ ตัวแปรตัวแรกเนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่หรือว่าขีดล่างเท่านั้นครับ นี่คือตัวอย่างการสมมุติชื่อตัวแปรครับ ตัวแรกเนี่ยคือเลข2แล้วก็ hard ซึ่งมันเกิด error ทันทีเลยครับ แต่ตัวแปร3ตัวข้างล่างเนี่ยครับ ชื่อตัวแปรเนี่ยมีความหมายใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าไม่ error เราสามารถเลือกใช้แบบใดก็ได้ครับ โดยที่ให้เราเข้าใจได้ง่ายที่สุดก็พอครับ ข้อต่อไปครับ ห้ามมีช่องว่าง จุดทศนิยม สัญลักษณ์พิเศษ ยกเว้นแค่ underscore อย่างเดียวนะครับ ข้อต่อไปครับ ภาษาอังกฤษตัวใหญ่กับตัวเล็กเนี่ย เป็นตัวแปรคนละตัวกันนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ตัวแปรที่ผมตั้งข้างบนกับที่ผมปริ้นออกมาข้างล่างเนี่ยเป็นคนละตัวกัน เพราะตัว m ข้างหน้าครับเป็นตัวใหญ่ แต่สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นว่าตัว m ข้างหน้าเป็นตัวเล็กแล้วครับ แล้วผมลองกดปริ้นดู ปุ๊บ เห็นไหมครับ ออกมาเป็นเลข0ที่ผมได้ตั้งไว้ ข้อต่อไปครับ ห้ามใช้คำสงวน คำสงวนคืออะไร คำสงวนนั้นอ่ะก็อาจจะเป็นคำสั่งต่างๆในภาษา Python นะครับ ถ้าเราตั้งชื่อตัวแปรเป็นคำสงวนนั้นอ่ะ มันก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเราใช้คำสั่งนั้นหรือเปล่า นี่คือ list ของคำสงวนครับ สุดท้ายง่ายๆเลยครับ ชื่อตัวแปรเนี่ย ห้ามยาวเกิน 255 ตัวอักษร โดยสรุปแล้วก็เป็นประมาณนี้ครับ ว่าแต่ x มันเป็นเลข 10 แล้วมันเป็นคำว่าสวัสดีได้ด้วยเหรอ แล้วมันเป็นอะไรนอกจากนี้ได้ไหมครับ เราจึงกลับมาที่สไลด์นี้ครับ นั่นคือชนิดของตัวแปรนั่นเอง ได้เวลาที่เราต้องจำมันแล้วนะครับ ตัวแปรตัวแรกครับ int หรือว่าจำนวนเต็มนั่นเองสำหรับใครที่เรียนคณิตศาสตร์มาแล้วก็จะเข้าใจดีแหละครับว่าจำนวนเต็มเนี่ยคือเลข 1 2 3 4 5 หรือว่าลบ1ลบ2ไปเรื่อยๆ ที่ไม่มีจุดทศนิยมแค่นั้นเองครับ ส่วนจุดทศนิยมเนี่ยจะเป็น float แทน โดยที่ float เนี่ยครับเป็นจำนวนจริงทุกจำนวนเลย ผมจึงออกแบบสไลด์เป็นรูปแบบจุดๆแบบนี้จะได้เข้าใจง่ายขึ้น ต่อไปเป็น boolean ครับ จะเรียกสั้นๆว่า bool ก็ได้ เป็นตัวแปรที่เก็บได้แค่2ค่าเท่านั้นนั่นก็คือ true และ false อย่างที่บอกนะครับว่า ตัวแปร bool เนี่ยมันเก็บได้เป็นแค่ true หรือ false เท่านั้น เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อตัวแปรว่า bool แล้วกันสมมติว่าผมอยากให้เป็นเช็คว่า 1 มากกว่า 2 เนี่ย อันนี้คือตัวแปร bool เดี๋ยวผมจะลองปริ้นมันออกมาแล้วกัน ผมกด save แล้วก็ นี่ครับ ออกมาเป็น false เพราะว่า 1 มันไม่ได้มากกว่า 2 นี่แหละมันมีแค่นี้เลยตัวแปร bool อ่ะสมมุติผมอยากลองทำแบบนี้บ้าง x เท่ากับ 1 และผมอยากเช็คว่า 1 เท่ากับเท่ากับ x อ่ะคุณอาจจะงงว่า 1 เท่ากับเท่ากับ x เนี่ยคืออะไร นั่นคือการเช็คว่า 1 อ่ะ มีค่าเท่ากับ x หรือเปล่า อ่ะ true เห็นไหม ถ้าเราใช้เท่ากับแค่อันเดียวเนี่ย มันคือการกำหนดค่าครับ แต่ว่าถ้าเป็นเท่ากับ 2 อันนะครับ มันจะเป็นการเช็คว่ามันถูกต้องแบบนี้หรือเปล่า นี่แหละครับ ตัวแปรบูลีน เป็นตัวแปรที่มีประโยชน์อีกตัวหนึ่ง สุดท้ายครับ เป็นตัวแปร string ซึ่งเป็นตัวแปรที่เก็บข้อความต่างๆไว้ เช่นคำว่า hello สวัสดี ที่เราเพิ่งเขียนกันไปก่อนหน้านี้ครับ จะถูกคลุมด้วยเครื่องหมายฟันหนูนั่นเองครับ อาจจะเป็นตัวเลข ตัวอักษร อักขระพิเศษ หรืออะไรก็ตามแต่ครับ วิธีการที่เราจะเช็คนะครับว่า ตัวแปรนั้นอ่ะ มันเป็นข้อมูลชนิดใด ก็คือเราจะพิมพ์อันนี้มาครับ type แล้วก็ใส่ตัวแปรลงไป สมมุติผมจะใส่คำว่าตัวแปร int เข้าไปนะครับ อ่ะ กด save แล้วก็รันดู นี่เห็นไหมมันก็จะบอกว่าเป็น class int ซึ่งเป็นข้อมูลประเภท int นั่นเอง อ่ะ สมมุติเป็นตัวแปรนี้ ซึ่งผมกำหนดค่าเป็น 11.585 อ่ะ เห็นไหมครับ เป็น float เราไม่มีตัวแปรสมมุติเราอยากรู้ว่า อันนี้มันคืออะไร อ่ะ 10.5 แบบนี้ นี่ครับ มันเป็น string ซึ่งเป็นข้อความนั่นเอง อันนี้เป็นวิธีการเช็คง่ายๆ อ่ะ สุดท้ายครับ 1 มากกว่า 1 หรือเปล่า bool มันจะตอบมาเป็น bool นะครับ ไม่ใช่ false <laughs> แต่สมมุติเราลบ type ออก อ่ะ นี่มันก็จะตอบมาเป็น false แบบนี้ type เนี่ยเป็นการเช็คว่าตัวแปรไหนคืออะไร ประมาณนี้ครับ พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย หลายคนก็อาจจะงงได้ว่า โอ้โห สัญลักษณ์อะไรมันมีเยอะแยะมากมายเลยในตัวแปรนั้นน่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ทั้งหมดนั้นนะครับ มันถูกเรียกว่า Operator นั่นเอง หรือว่าตัวดำเนินการครับ ซึ่งตัวดำเนินการเนี่ยมีประโยชน์เยอะมากๆเลย ทำแทบทุกอย่าง เป็นตัวกำหนดแทบทุกอย่างเลยในการเขียนโปรแกรมครับ เช่นการคำนวณอะไรต่างๆในคณิตศาสตร์ การเปรียบเทียบค่าต่างๆ การเชื่อมค่าความจริงทางตรรกศาสตร์ การตรวจเช็คค่าต่างๆได้ การกำหนดค่าต่างๆ และอีกมากมายเลยครับ มันเป็นเพราะว่า Operator นะครับ มันมีหลายหมวดหมู่มากๆเลย ซึ่งการที่เราจะไปจำมันทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นเรื่องยากนะครับ ผมเลยย่อมาเหลือแค่3หมวดหมู่นี้เท่านั้นครับ ซึ่งหัวข้ออื่นๆเนี่ย ผมก็จะไม่ได้เมินมันไปซะทั้งหมดนะครับ โดยคลิปหน้าๆเนี่ย ผมก็จะค่อยๆสอดแทรก Operator ชนิดใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆครับ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มที่ Operator แรกเลยนะครับ Operator สำหรับคณิตศาสตร์นั่นเองครับ นี่คือตาราง Operator ของผมครับ ก็มีบวกลบ คูณหาร หารปัดเศษลง หารเอาเศษ แล้วก็ยกกำลัง มีประมาณนี้ครับ ก็คือคณิตศาสตร์ทั่วไปเลย อาจจะไม่ค่อยชินตรงหารปัดเศษ แล้วก็หารเอาเศษเท่านั้นเอง แต่ว่า 2 ตัวนี้ก็มีประโยชน์มากๆเช่นกัน เดี๋ยวเราก็จะได้ใช้กันในอนาคตครับ ถ้ามีเวลาก็ลองหยุดวิเคราะห์ตารางก็ได้ครับ หรือว่าจะลองจำดูก็แล้วแต่คุณเลยครับ หลายๆคนเนี่ยก็คงเคยเจอสมการแนวๆนี้ไหมครับ เป็นสมการที่ทำให้เราเกิดความสับสนหลายๆอย่างเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เลย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างสมการในคอมพิวเตอร์หรอกครับ เพราะว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่มีเศษส่วน แล้วก็ต้องเขียนเป็นบรรทัดยาวๆแบบนี้ไปเลย ซึ่งวิธีในการคิดนะครับ เราต้องอาศัยความรู้ในเรื่อง Operator Precedence ครับ หรือว่าระดับความสำคัญของ Operator นั่นเอง นี่คือระดับความสำคัญนะครับว่าอะไรทำก่อนทำหลัง โดยที่ข้างบนสุดเนี่ยคือทำก่อนเป็นอันดับแรก และล่างสุดอ่ะคือทำเป็นอันดับหลังๆครับ ถ้าหากว่าอยู่ในระดับเดียวกันเนี่ย เราก็ทำจากซ้ายไล่ไปขวาครับ ผมจะลองทำจากโจทย์ข้อสักครู่ครับ โดยที่วงเล็บอ่ะคือสิ่งที่ต้องมาก่อนอยู่แล้ว จึงทำให้กลายเป็นรูปแบบนี้ จากนั้นคูณกับหารก็ตามลงมา แต่หารเนี่ยอยู่ซ้ายมือกว่า จึงต้องทำหารก่อน และมาคูณเอาทีหลัง ทำให้กลายเป็นรูปแบบนี้ สุดท้ายแล้วก็เป็นการบวกครับ จะนำมาซึ่งคำตอบคือ 30 นั่นเองครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ครับ ผมจะลองเขียนใน VS Code จริงๆเลยว่ามันเป็นยังไง โดยใส่สมการเมื่อสักครู่เข้าไปครับ กด Save แล้วก็ปริ้นออกมาครับ เห็นไหมครับ ได้ 30 เหมือนกันเลย ถ้าอยากขัดเกลาฝีมือตัวเองเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ ก็ลองทำโจทย์ดูครับ โจทย์ข้อนี้เป็นการหาพื้นที่วงกลมครับ ในรัศมี 5.5 หน่วย ใครที่พอมีเวลาก็ลองได้นะครับ โจทย์ข้อต่อไปก็เป็นสมการรูปแบบนี้ครับ ก็ลองเขียนแล้วก็หาคำตอบเองได้ครับ ถ้าคุณมีเวลา นอกจากนี้ครับ คุณสามารถเอาข้อมูลประเภทสตริงมาบวกกันได้ อย่างเช่นคำว่าสวัสดีบวกกับดี รวมกันก็กลายเป็นคำว่าสวัสดี อย่างนี้ก็ได้นะครับ และยังสามารถเอาข้อมูลประเภทสตริงเนี่ยมาคูณกับจำนวนเต็มได้ อย่างเช่น lo คูณ5ก็จะกลายเป็น lo 5 ครั้ง lo คูณ5บวก l ก็จะกลายเป็น lo 5 ครั้ง แล้วก็บวก l ดังสไลด์ด้านซ้ายล่างเลยครับ เพราะงั้นแล้วคุณลองทำโจทย์ข้อนี้ดูสิครับ หัวข้อถัดไปก็คือ Operator กำหนดค่านั่นเอง เป็น Operator ที่เข้าใจไม่ยากครับ นั่นก็คือเท่ากับนั่นเองที่เราเห็นกันบ่อยๆ แต่เราสามารถเอา Operator ทางคณิตศาสตร์เนี่ยมาใส่ก่อนเครื่องหมายเท่ากับได้ เพื่อเป็นการกำหนดค่าพร้อมกับดำเนินการไปด้วย อย่างเช่น เรากำหนด x ให้เท่ากับ 1 บรรทัดต่อไปก็ x บวกเท่ากับ 1 ค่า x ตอนเนี้ยก็จะกลายเป็น 2 แล้วครับ ก็จะทำงานเช่นนี้กับทุก Operator เลยนั่นเองครับ สุดท้ายก็คือ Operator เปรียบเทียบครับ เป็น Operator ที่เกี่ยวกับ Boolean โดยเฉพาะเลย ใครที่เรียนคณิตศาสตร์มาก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้ว มีการเปรียบเทียบว่าเท่ากันไหม ไม่เท่ากันหรือเปล่า มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า อย่างที่เราเคยเห็นกันมาเลยครับ ถ้าใครยังไม่คุ้นเคย ก็ลองทำความเข้าใจกับตารางผมก่อนก็ได้ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเนื้อหาสุดท้ายของคลิปผมแล้ว เมื่อเรียนเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาทำโจทย์นั่นเองครับ โดยโจทย์แรกนะครับ ผมจะให้ทุกคนจำชนิดของตัวแปรได้มากขึ้น ด้วยการผมจะให้ค่ามาและให้คุณทายว่าค่านั้นเป็นข้อมูลชนิดใด โดยผมมีเวลาให้คุณแค่1วิเท่านั้น หลังจากนั้นเฉลยก็จะปรากฏขึ้น ผมมีหน้าที่แค่ตอบในใจก่อนที่เฉลยจะปรากฏขึ้น โดยทั้งหมดจะมี 9 ข้อครับ ตัวอย่างครับ มี 10 ขึ้นมาตอบ int hello ตอบ string a มากกว่า b ตอบ bool แค่นี้เองครับ แต่เวลาจะกดดันนิดนึง คุณสามารถปรับระดับความยากได้ครับ โดยการทำให้คลิปใน YouTube ช้าลงก็ได้ครับ หรือว่าจะเร่งให้เร็วขึ้นก็แล้วแต่คุณเลย ก็ลองดูนะครับว่า คุณอาจจะดึงข้อมูลกลับมาได้เร็วแค่ไหน เตรียมตัวนะครับ เก่งมากครับ ใครได้เกินครึ่งนี่คือเก่งมากๆแล้วผมว่า เพราะมันเร็วมากๆจริง ต่อไปก็มาดูโจทย์ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นดีกว่าครับ โดยที่โจทย์พวกนี้ครับผมจะให้เป็นการบ้านหรือว่าคุณอยากทำเล่นอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งผมว่ามันก็ยากระดับหนึ่งเลยแหละ ถ้าคุณทำได้ คุณคือคนที่ประสบความสำเร็จครับ คุณสามารถแคปโจทย์นี้แล้วก็ไปทำตอนนี้เลยก็ได้นะครับ หลังจากนี้ผมจะบอกคำใบ้โจทย์แต่ละข้อนะครับทำให้ง่ายขึ้นมานิดนึง ข้อแรกครับ ต้องย้ายข้างครับ ข้อที่ 2 ต้องใช้เศษแล้วก็ใช้ Boolean ครับ ข้อที่ 3 square root คือยกกำลัง1/2ครับ ซึ่งถ้าใครได้สังเกตนะครับ มันเป็นสมการ quadratic นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อย่าแยก factor เอาเองนะครับ ลองให้คอมพิวเตอร์คิดเองบ้าง <laughs> สุดท้ายนี้ก็คือสรุปของคลิปนี้ครับ ก็คือมีตัวแปรที่สำคัญ การกำหนดชื่อตัวแปร ตัวดำเนินการ ความสำคัญของตัวดำเนินการครับ มีแค่4หัวข้อใหญ่ๆ ถ้าคุณจำได้ แล้วก็ลองไปวิเคราะห์สร้างสรรค์เอาเอง คุณก็ได้เยอะแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จบลงไปแล้วครับ บางทีผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน หรือว่าอยากเสริมอะไร คุณก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งนี่เป็นคลิปแรกในการสอนของผมเลย อยากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูถึงตอนนี้ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ